ทุกท่านคะวันนี้นะคะ ARISA จะให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่า เขาเรียกว่าต้นหญ้าหรือว่าวัชพืชที่มันไม่ใช่ผักที่เราปลูกนะคะที่มันขึ้นเองนะคะ ว่า นี่ ถอนหญ้าต้นพริกนะคะวันนี้ หญ้าเต็มเลย พริกดกมากค่ะดกมากแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าพริกที่ ให้ทุกคนไปนะคะ เป็นยังไงบ้างอันนี้ รุ่นเดียวกับที่ให้ทุกคนไปนะคะอันนี้ของ ARISA นะคะที่ปลูกขายเนาะ ดกมากๆนะคะแล้วก็เริ่มแดงแล้วนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า พริกอันนี้เผ็ดมากเผ็ดจริงๆเผ็ดสุดๆเลยอะ แล้วก็เหมาะสำหรับทำพริกแห้งนะคะเพราะเม็ดเขาใหญ่มาก เว้ย แล้วก็เอาไปทำพริกแห้งนะคะ กล้องมันไม่จับ นะคะเอาไปทำพริกแห้งตอนนี้แห้งอันนี้เริ่มพอมันเหี่ยวอย่างนี้นะคะเราเก็บ พอมันแดงแล้วมันจะเหี่ยวอย่างนี้ใช่ไหมคะเราเก็บแล้วเราก็ไปตากแดดทำพริกแห้งนะคะ เอาไว้ใส่ส้มตำสีสวยมาก แล้วตอนที่มันสดๆแบบแดงสดๆก็ทำกะเพราทำผัดผักอะไรเผ็ดมากเลยนะคะ ยิ่งปลูกมันก็ยิ่งกลายพันธุ์นะคะทุกคนนะคะตอน ปีแรกที่ ARISA ปลูกอ่ะมันจะเม็ดประมาณนี้นะคะ เม็ดประมาณนี้แล้วไม่ค่อยสวยผอมด้วย ทีนี้ก็เก็บพริกแห้งแล้วก็เอามาเพาะเมล็ดนะคะปีนี้เม็ดใหญ่แล้วก็เผ็ดมาก โอ้โหกลายพันธุ์แบบสารพัดเลยนะคะ <laughs> โดยเฉพาะดินหรืออากาศที่นี่หรือเปล่านะคะประมาณนี้นะคะหน้าของคนทำสวนทำนาก็ น่าจะสดจะโทรมจะดำช่วงหน้าร้อนหน้าดำมากเลยนะคะแล้วก็เพราะว่าอยู่แต่ในนะคะกลางแจ้งเนาะอยู่ในสวนอย่าตกใจนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ต้นหญ้าอันไหนที่ญี่ปุ่นนะคะส่วนมากมันจะมีหญ้าแบบไหน ที่สวนเราต้องเจอเราต้องถอนมันยังไงส่วนมากก็ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นอะยาฆ่าหญ้ามันก็ไม่ได้แรงมากนะคะ แป๊บเดียวก็ขึ้นอีกละเดี๋ยวจะให้ดูนะคะโอเคเรามาดูกัน อันนี้ที่ไม่ชอบมากเลย นี่นะคะถอนเท่าไหร่มันก็ไม่ตายนะคะถอนเสร็จ วางไว้เดี๋ยวมันก็หน่อออกมาอีกแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย อันเนี้ยพอเราถอดอันใหญ่ๆหน่อมันก็มีอยู่นะเห็นไหมคะ เนี่ยหน่อของมัน แล้วข้างในดินอ่ะ มันก็พร้อมที่จะโผล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็อีกนึงก็คือเนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยไม่ตาย ถอนออกมาวางไว้มันก็ติดใหม่นะคะ อีตัวนี้นะคะ รากนี่ยาวมาก แล้วต้นมันยาวเรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้มันสามารถออกเป็นรากเป็น คือได้เรื่อยๆ เห็นไหมคะ เนี่ยพอเราถอน เนี่ย นี่นะคะ ไม่ได้เอา ที่ตั้งกล้องมา คิดตอนแรกไม่คิดจะถ่ายนะคะ นี่ รากมันแข็งแรงมาก แล้วมันก็ต้นใหญ่ต้นยาวนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ มันจะมีดอกเหลืองๆ พอดอกมันออกก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ออกอีกเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ต้นที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยมัน คือแบบมันไม่ตายค่ะ เนี่ย มันออกหน่อเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็ ต้นใหญ่ๆเนาะ เห็นไหม ต้นมันใหญ่มาก เนี่ย แล้วมันก็ออกรากอีกแล้วเนี่ยมันชำ ทำไมต้องใส่พลาสติกดำอย่างนี้ใช่ไหมคะ หนึ่งมันคุมความชื้น สองที่ญี่ปุ่นอ่ะหญ้าเยอะมากนะคะ ต้นหญ้าอย่างเงี้ย เนี่ย มันเยอะมาก มันช่วยแบบ โอ๊ย มันจะช่วยเบาแรงเราได้เยอะเลยอ่ะ ขนาดแค่ตรงเนี้ยมันยังขึ้นเต็มเลยนะคะ แค่มีรูดินนิดเดียวเอง ตัวที่ว่าลมมันพัดมา โอ้ นี่ดูดิ มันแข็งแรงมาก ฝนไม่ตก2วันแล้วดินมันแห้งนะคะ แต่ดีหน่อยพริกมันไม่ต้องการน้ำไง เนี่ย อันนี้ก็แบบต้นโตมาก นี่ก็พร้อมจะเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อเลยเนี่ย เมื่อกี้ใส่อันนี้ค่ะ เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ต้นกะเพรานะคะ ต้นกะเพรา ใบกำลังงามเลย คิดว่าอาทิตย์หน้านะคะ พร้อมส่งให้ลูกค้าค่ะ อาทิตย์นี้ให้มันดก ให้มันใบมันออกเยอะๆอีกนิดนึงนะคะ มันยังใบมันน้อยเนาะ เนี่ย ดู มันเม็ดใหญ่มากอะ่ะ อันนี้พริกเขียวๆ ไม่รู้มันคือพริกอะไรนะคะ น่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยง เอาเมล็ดมาแล้วก็ใส่กับปักก็ลืม ส่วนอันนี้นะคะ ซื้อมานะ ซุปเปอร์ฮอตนะคะ ซื้อต้นมาจาก พี่พรนะ ก็อันนี้ก็จะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ปลูกปีหน้าก็ทำพริกแห้งนะคะ อันนี้ก็ปีนี้ก็คงไม่ได้ขาย เพราะว่ามันมีแค่6ต้นนะคะ 6ต้น อาจจะเก็บเป็นพริกแห้งแล้วก็ทำเมล็ดพันธุ์ปีหน้านะคะ เนี่ย พริกขายดีค่ะที่ญี่ปุ่นขายดีมาก ขายดีกว่าสิ่งอื่นใดแม้แต่ในซูเปอร์ที่เราเอาไปขายก็วางปุ๊บหมดปั๊บเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ชอบพริกอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ดอกกำลังออกนะ ดกมากๆ รอมันชี้โดชี้เดแดงๆมันจะสวยมากนะคะ นี่ฟักทองเราก็ใกล้จะ <laughs> อวสานแล้วนะคะ อีกแป๊บนึง โอเค ก็เดี๋ยวอาริสาไปถอนหญ้าต่อนะคะ ก็ให้ดูวันนี้ให้ดูพริก อันนี้มันเป็น <laughs> มันจะพริกพันธุ์เดียวกับอันที่เราปลูกอันนี้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย พร้อมพันธุ์อีกแล้ว นี่นะคะ นี่เต็มเลย นี่ถ้าเราเห็นเป็นแมลงอย่างนี้นะคะ เราก็ถอนมันทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องไปใส่ยา เราก็เด็ดมันออกมา ใบเยอะๆมันจะเป็นเนี่ยให้เด็ดใบออกนะคะ มันจะดกมาก ก็นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวไปถอนหญ้าต่อค่ะ